ก่อไฟ ก่อไฟ ต้มน้ำ เอาจั่งซี้ก็แล้วกัน 7 วันอาบน้ำสองหน ก่อไฟก่อน โอ้ย ก่อไฟ ก่อไฟ ต้มน้ำ เอาจั่งซี้ก็แล้วกัน อาทิตย์หนึ่งอาบน้ำหนเดียว ผู้ใดก็บ่แลเหลียว เอา ก่อไฟก่อน ต้มน้ำก่อน เออ หนาว มันหนาวตั๋ว หนาวแล้ว หนาวแล้ว หนาวแล้วน้องแก้วมาอาบน้ำต้ม มาเด้อพี่น้อง มาต้มน้ำอาบ ฟืนใส่ก่อน โอ้ย บ่ได้ต้ม บ่ได้อาบ บ่ได้อาบน้ำเป็นอาทิตย์แล้ว เอ้ย น้ำขายบ่ออกเลย มา ต้มน้ำ นี่ เอาน้ำมา อาทิตย์หนึ่งแล้ว บ่ได้อาบวันนี้ละ นี่ นี่ ถ้าบ่ต้มก็บ่ได้อาบ โอ้ย โอ้ย ถ้าบ่ต้มก็บ่ได้อาบเนาะ อ้าว ต้มไปน้ำ น้ำ โอ้ย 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 บ่ต้มก็บ่ได้อาบ เอ้า โอ้ ต้มน้ำอาบนี่เว้ย เว้ย อาทิตย์หนึ่งอาบเทื่อหนึ่ง โอ้ย มันไหวบ่ล่ะ เหม็นหึ่ง เออ มาเด้อ ต้มน้ำอาบก่อนบัดนี้ เออ นี่ มา ไปเก็บ เก็บ เฮ้ย วันนี้ได้อาบน้ำเสียที ก่อนจะอาบก็วอร์มก่อน <laughs> ก่อนจะอาบน้ำก็วอร์มก่อน อีเอ เอ อีเอ ท่ากะเหรี่ยง <laughs> ท่าจะได้อาบน้ำ เอ อีเอ โอ้ยอาทิตย์หนึ่งอาบน้ำเที่ยนึงก็เอาแล้วเว้ย ดีกว่าบ่ได้อาบ ก่อนจะอาบก็โอ้โห ติงติริงติริง โอ้ยเดือดไวๆเนี่ย โอ้ย แล้ว มาแล้วตริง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  ติงตริง ติงตริงตริงตริง ติงตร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 ิง ติงตริงตริง ติงตริงตริง อาบน้ำวันนี้ได้อาบน้ำแล้ว มาต้มน้ำเต็มเลยนี่3 วันก็ไม่ได้อาบโอ้ย ไปหาแนวอาบก่อน น้ำยังบ่ฮ้อนอยู่ คืออยากฮ้อนแท้อยากอาบแล้ว วันนี้จะได้อาบน้ำ ก่อนจะอาบน้ำก็ล้ำก่อน ดีลีดีลีดีดีลีดีลีดีลี ดีดีลีดีลีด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 ี ดิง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  ดิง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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อหนาวหนาว จะได้อาบน้ำ ดิงดีลีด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 ี ดี ดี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  โอ้ยไกลละดีดีลิงดีดี ดีดีลีดีลีดีลี โอ้อีกาขาพิษ เจ้ามันจิกหัวใจ โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาอาบน้ำน้ำกัน ต้มหม้อหนึ่งอาบน้ำกันก็ได้แล้วว่า ติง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  ติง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  โอ้ยน้ำร้อนแล้วไปอาบก่อน น้ำร้อนแล้ว
โอ้ยผิงไฟแล้วก็ มันมีถ่านนำได้ยายเอ้ย ที่เอาถ่านก่อน
ขี้ประทาน
ถ่านจุ่มน้ำไว้
ให้จุ่มน้ำโอ้ยบ่แม่นผิงไฟธรรมดาเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ได้ถ่านพร้อม
นี่
ได้ถ่านได้ทรายพร้อม
ตาเพิ่น คีบถ่านมาใส่ คุถังน้ำนี่ นี่จุ่มน้ำ
จวด จุ่มน้ำไว้
จวดโอ้บ่แม่นผิงธรรมดาเด้อ
บ่แม่นผิงเล่นๆผิงอีหลี
ผิงได้ก็ได้ถ่านพร้อมพี่น้อง นี่
เบิ่งทานเป็นหยังพุ่น ในถุงปุ๋ยพุ่นก็มีพุ่น
นี่เบิ่ง นี่ ตาเพิ่นผิงทุกมื้อทุกมื้อเพิ่นจุ่มน้ำแล้วก็ตากไว้พี่น้องนี่ถ่าน สีมือตาเนาะ
ตาเฮ็ดได้ทุกอย่าง เดี๋ยววีมันลุกจักหน่อยก่อน มันควร
มีถ่านกะ ก่อไฟกะ พอเป็นถ่านตากะ คีบจุ่มน้ำเอาไว้พี่น้อง นี่ได้เป็นถุงปุ๋ย
ถ้า
ได้หลายถุงปุ๋ยแล้วนี่
ยายมาผิงว่าท่านตาคีบเบิดบางที
คุณ <laughs> ยายมาฟิงจ้องตาจะคีบบอกไว้ยายฟิงแน่ตาว่าสั่นดอก เนาะ
คนเอาถ่านเนาะ
คนเอาถ่านนี่แหละเขาเรียกคนเอาถ่านเนาะนี่
บ่แม่นเล่นๆเนาะ
คนเอาถ่านพี่น้องเบิ้งเบิ้ง
คนเอาถ่านนู่น
ฟิงไฟมีประโยชน์เด้นี่ได้ถ่านเอาไว้กินเนื้อย่างพร้อมพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นฟิงธรรมดาเด้
ไว้กินหมูกระทะ
เอาไว้กินหมูกระทะเอาไว้ย่างปลาย่างหยังก็ได้เนาะตาเนาะ
ย่างได้ทุกอย่าง
ย่างได้ทุกอย่างเหรอวะ
นี่ก็ได้อีกตั้งหลายเลยนี่ลูกอยู่นี่
หมดละตีนั้นคือบ่คีบอีกเอาออกมาเทไว้เถอะเฮ้อตา ไหน
โอ้อันนี้ก็จะหักเนาะ
มันดับแล้วนี่มันดับแล้วก็เอามาเทตากแดดไว้
อ้าว ตากแดดไว้มันแห้งแล้วก็เก็บที่นี่
เทไว้ ตากแดดไว้ให้มันแห้ง เดี๋ยวก็ฟิงอีก
มันหมดแล้วเดี๋ยวเอาไหม
คีบ
กำลังที่เป็นถ่าน
แค่